นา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 คนคนคน
ตลาดวายแล้วท่านผู้ชมครับ ที่นี่คือตลาดปากช่องครับ เป็นเวลากว่า 40 ปีแล้วครับ ที่พ่อค้าแม่ขายในตลาดแห่งนี้ ตั้งแต่หัวตลาดจรดท้ายตลาด พบเห็นแล้วก็คุ้นเคยกับภาพของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ทุกเช้าวันศุกร์แกจะมาเหมาซื้อผักหญ้าข้าวปลาจำเพาะเจาะจงว่าต้องเป็นของพื้นเมืองเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะนำไปขายต่อในกรุงเทพ เวลา 40 ปี ราคาของผักหญ้าหรือว่าค่าครองชีพ ก็เปลี่ยนไปมากมายครับ 40 ปีอาจจะทำให้พ่อค้าแม่ขายคนหนึ่ง ซึ่งอดีตเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆ เติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่วัยกลางคน 40 ปี เปลี่ยนผู้หญิงวัยกลางคนที่เคยคล่องแคล่ว กระฉับกระเฉงคนหนึ่ง ให้กลายเป็นหญิงชราที่ร่างกายผ่ายผอมและงองุ้ม แต่สิ่งหนึ่งที่เวลา 40 ปีไม่สามารถทำให้เปลี่ยนแปลงได้ก็คือ วิถีชีวิต และอาชีพของผู้หญิงคนนี้ครับ
มะม่วงแก้ว
นี่100ถุงนี้80ถุงนี้มันเล็กกว่า
แพงแท้ โล25 20ก็พอแล้วซื้อมาแต่นู่น20นะ
เปรี้ยวนะ
ยายในร้านจริงๆนั้น
อร่อย70 50ก็พอแล้ว
พูดคำเดียวเลยเนาะยายนี่เนาะ
แพงไปเมื่อนั่นแหละ
ยายซื้อเก่งมากเลยครับ ซื้อกันประจำหรือเปล่าครับ
แกมาทุกวันศุกร์
ตั้งแต่รุ่นแม่ทำอ่ะแกตั้งแต่สมัยพี่เรียนหนังสืออยู่อ่ะ
ยายเขาจะขายเป็นผักป่าอย่างนั้น
ยาย
ยายอ่ะ
ครับหน้าแผงนี่ขายกิโลเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ ขายกิโล18
ค่ะ
แล้วถ้าคุณยายมาซื้อก็ขายไงครับ
ก็ลดให้แกอย่างนี้แหละนี่แกไปกรุงเทพก็ต้องค่ารถค่าอะไรไปอีกก็เหมือนก็พวกยายมาขายนี่แหละต้องเสียค่ารถค่าอะไรมา
ตัวยังงองุ้มแต่ว่าคุณยายก็ยังเดินคล่องนะครับ ห้องแถวชั้นเดียวเล็กๆผุๆที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้เป็นที่อยู่ของยายครับ มี2ห้องนะครับติดกันตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณสัก30ตารางวาเห็นจะได้ครับ ห้องทางซ้ายนี่เป็นที่อยู่ของยายครับยายอยู่กับเหลนคนหนึ่งอายุ8ขวบชื่อเก่งนะครับซึ่งพ่อแม่ของเขาทิ้งไว้ให้ยายเลี้ยงตั้งแต่ยังแบเบาะอยู่ ยังไม่อาบน้ำเหรอ
หนาว
หนาว แล้วพ่อของเขานี่ยายเคยเจอไหมฮะ
ไม่เคยเจอเลยค่ะ
พ่อเขาเป็นใครก็ไม่รู้
ไม่รู้
คือวันหนึ่งหลานก็อุ้มท้องกลับมาอย่างนี้เหรอฮะ
อุ้มท้องกลับมา เขาก็โลกกันหน้าตะไคร่เขาก็เข้าไปเลยก็ไม่รู้เขาไปอยู่ไหนครั้งแรกก็จะให้เขา ทีนี้ คนเขาโทรศัพท์ไปว่าไม่ให้เลยแต่ลูกหมายังเก็บเลี้ยง ฉันก็เลย จริงๆ ฉันก็ว่ากลัวจะเป็นเวรเป็นกรรม ก็เอามาเลี้ยงใหญ่ ก็เลย มาก็เลยตลาปัดเรียกย่าเรียกอะไรกัน มันได้ยินพวกพี่มันเรียกมันก็เรียกตาม
ทุกอย่างก็คือคุณยายดูแล
ค่ะ ท่านดูแลเอง
คือยายขึ้นล่องหนองสาหร่ายกรุงเทพเนี่ย40 ปีละ
ค่ะ
ไปอาทิตย์ละครั้ง
ปีละครั้ง
แล้วที่ขายผักที่สะพานควายนี่กี่ปีครับ
ในเรา30 ปีขายตั้งแต่ลูกคน แม่เขาคนนี้เล็กๆ
ยายจะลงไปขายผักวันไหนครับ
ไปวันเสาร์ตอนเช้า
ทุกอาทิตย์คือจะเดินทางวันเสาร์
จ้ะ
ที่กรุงเทพนี่ยายนอนที่ไหนนอนที่ ริมฟุตบาทแล้ว
จะ เช่าบ้านเขาครั้งแรก พอดีหาค่าเช่าให้เขา ถ้าสู้ไม่ไหวก็เลย มานอนกุดบาทกับเขานี่
แล้วไม่ลำบากเหรอยายเมื่อก่อนคือยายต้องเลี้ยงหลานเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาไปก็คือหอบหิ้วหลานไปด้วย
ลำบากคือกัน ค่ะเอาไปด้วย ก็รถเขาก็มาซาเล้งเขาก็ยก หลานขึ้นรถให้
เก่งนี่ก็โตมาริมฟุตบาท
โตมาริมฟุตบาทเลย ใหญ่ริมฟุตบาทเลย
ส่วนห้องทางนี้ติดกันนี่เดิมเป็นที่อยู่ของลูกชาย ของยายกับลูกสะใภ้ครับแต่ว่าตอนนี้ลูกชายยาย ติดคุก ข้อหาเสพยาบ้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่อาศัยอยู่ในห้องนี้ก็มีเพียง ลูกสะใภ้ของยายกับลูกสาว2 คนแล้วก็ลูกของลูกสาวซึ่งเป็นเหลนของยายตัวเล็กๆอีกคนหนึ่งครับ
สองมือเลยอะสองมือเลย
เอา ไปเหรอ
ตอนนี้ถ้าพูดกันแล้ว พี่ดูแลยายหรือยายดูแลพี่เนี่ย
ยาย โดยมากยายเป็นหลักตอนนี้
ยายเป็นหลัก
เพราะพี่บางทีพี่มี เงินเดือนก็บางทีไม่เหลือแกไปขายของมาเงี้ยแกก็มีแกก็เสียค่าน้ำค่าไฟแกก็ให้ลูกให้หลานกินอย่างเงี้ย
โดยมากอาศัยยาย
ค่ะ แกขายของมาแกก็ ซื้อกับข้าวซื้อข้าวซื้ออะไรเงี้ย เข้าบ้านเราก็เหลือส่วนน้อยอย่างเงี้ยบางทีเงินเดือนแทบจะไม่เหลือเลยบางทีถ้าเราอยู่งานสัก3 วันในเงินเดือนก็เหลือน้อยลงพอระเบิดเข้ามาใช้ก่อนอะไรเงี้ย
นี่ได้ข่าวว่าลูก คนเล็กก็
ที่แรกเบิกจ้ะ
จะเปิดเทอม
ขอเบิกเขาก่อนแต่นี้เขาก็ไม่พูดว่าเขาจะให้หรือไม่ให้ คงจะไม่มีหวังได้ก็เลยบอกว่าให้ลูกหยุดเรียนไปก่อนอย่างเงี้ย แล้วจะให้มันหยุดเรียนไปก่อน มีเงินแล้วค่อยเรียนต่อ แต่นี่เขาก็ไม่ยอมเขาก็ร้องไห้
แล้วถ้าไม่มีเงินนี่ก็คือไปไม่ได้เรียนเหรอ
ค่ะ
อ้าวแล้วไปผัดไว้ก่อนไม่ได้เหรอที่โรงเรียนอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้ที่ผ่านมานี่ก็มีจ่ายทุกเทอมป่ะ
จ่ายทุกเทอมค่ะ
เหรอเท่าไหร่อ่ะของปีที่แล้ว
พัน
อ๋อ1,000 กว่า
ค่ะ
อะไรอ่ะหวังว่าตั้งความหวังไว้แค่ไหนอ่ะเรื่องเรียน
ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ถ้าแม่ส่งได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นนะคะ
จะมีคน เยอะไปที่แบบ ไม่อยากไปโรงเรียน ทำไมกู้ถึงแบบ อยากเรียนหนังสือทำไม
ก็เห็นแม่เป็นตัวอย่างแล้วค่ะ
เห็นแม่เป็นตัวอย่างยังไงคือ
คือแม่ไม่ได้เรียนแล้วก็ทำงานหนักอะค่ะ
ยายมีลูกทั้งหมดกี่คนนะครับ
5 คน
5 คน
ค่ะผู้ชาย4ผู้หญิง1ค่ะ
แล้วตอนนี้ไปไหนหมดครับไม่มีใครมาดูแลยายเลย
ไม่มีใครดูมีแต่คนที่สี่นี่ ได้ลูกสะใภ้คนนี้เนี่ยอยู่นาน คนหมู่นั่นเขาก็ไม่มาอยู่หรอกค่ะ คน คนที่สาม ให้ไปเรียนกรุงเทพ เขาก็ไปเรียนเอาเมีย ยายก็พูดไม่ออก
ที่เขาได้ไม่กลับมาเลยนี่เป็นเพราะอะไรครับ
ก็ คือว่าเขาฉกของไป
ขโมยของยายไป
ค่ะขโมยไปพอต่อมาฉันก็เลยสืบไปสืบมา เขาก็ไปถ่ายมาให้คืน เรื่องก็ทะเลาะกับแม่อยู่คือกันแต่ไม่กล้าเถียงแม่
กี่ปีแล้วครับที่ยายไม่ได้เจอลูก ยายเนี่ย
20 กว่าปี
ไม่เคยมีใครมาเลย
ไม่เคยมา
ตอนที่ลูกยายยังเล็กๆยาย หวังไว้ไหมครับว่าลูกโตขึ้นมาจะได้ฝากผีฝากไข้อะไร
ไม่หวังเลยไม่คิดหวังเลย ขอว่าให้แต่เขา บวชเรียนให้แล้วก็ให้เขาไป บอกเขาเท่านั้นแหละขอแค่นั้นแหละ เคยปรารถนาอย่างนั้นเอง
ขอแค่ให้ลูกบวชให้ก็พอแล้ว
จ้ะ พอแล้ว
และที่ยายหวัง จากลูกนี่ยายได้ อะไรสมหวังบ้างครับ
ไม่มีสมหวังจะคนเลย ยิ่งคนนี้ยิ่งเจ็บหลาย ทั้งน้ำตาทั้งอะไรต้องมานั่งเลี้ยงลูกเขาอีก
นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ยายต้องดิ้นรน ชนิดที่แพ้และตัดพ้อไม่ได้ ไม่ว่าชีวิตจะผิดหวังหรือว่าจะถอยหลังสักกี่ครั้งก็ตาม
บางครั้งก็น้อยใจบางครั้งก็คิดต่อสู้ให้ ตลอดเลย คิดอย่างนั้น คิดสู้ไปให้ตลอดไป ขอให้เลี้ยงหลานให้ตลอด
สุดท้ายแล้ววันหนึ่ง ยายอาจจะไม่สามารถ แม้กระทั่งหวังหรือว่าฝัน ถึงชีวิตที่ดีกว่าในวันข้างหน้า แต่ว่ามีสิ่งหนึ่ง ที่ยายจะไม่ยอมสูญเสียให้ใครอย่างเด็ดขาด นั่นก็คือกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ให้ได้ในวันนี้ ด้วยตัวเอง
นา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 คนคน คน